ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ทาง ให้พายุนำทาง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
First blood.
อาใช่ความจริงเสมอไป
You have defeated an enemy.
จะหนีไปไหน ที่ถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง
No escape!
นำทาง ตานี่ไป
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ทาง มีผู้ชายที่ต้องแขนกล
Executed. Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Slayer has been
ตี
ข้าหมาย
ได้เลย
มือทำซะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught. Your tower has been destroyed.
เอาไปปิดจ็อบ
Bloodbath.
ไอ้ตานี่ไป จะหนีไปไม่อยากอยู่เฉยๆเพราะการเป็นคนโง่ก็ดีกว่าเป็นคนขี้ขลาด ไอ้ตานี่ไป
No escape!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut
ใคร เอ เอฟ เค ครับ ย้อนเหรอ
เจอความล้มเหลว
Kill!
ต้องเข้าแล้วป่ะ
Your tower has been destroyed.
ตีป้อมแล้วเพื่อน ตีบัสออกตีป้อมดิเพื่อนเหตุการณ์เหตุการณ์เหตุเลย
Your tower has been destroyed.
แวน แวนเขาเดินมาแบบนี้เขาตกแล้วเนี่ย
Enemy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สวยครับเทล เทลเทลตีป้อมตีป้อม สวยเพื่อนตีป้อมตีป้อมเทลตีป้อมไม่ต้องไปซ้อนเขากันอยู่กันอยู่แล้ว
Destroyed a tower.
เมียนตีนะ เล่นได้เพื่อน
You have defeated an enemy.
รอรอติผมแป๊บนึงรอติผมแป๊บนึง มาแก๊ก แก๊กโชว์โซ่คมๆหน่อยเพื่อน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
You have been defeated.
อ๋อ
Shut down.
ซาตาตายเอาเทลตายก่อนเหรอโทษทีไม่เห็น ทอนแม่ไอ้ โห ใครไอ้นี่ เอ เอฟ เค อ่ะยอนน่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เทลว่าไง วิ่งไปไหนเล่า ไอ้เหี้ย ไม่ตายด้วยสัตว์กูนี่จะตายเอาไอ้เย็ดปวก
แม้ข้าจะทำอะไรโง่ๆ แต่ข้าก็ไม่อยากอยู่เฉย
รอเรียกได้เลย
เขาได้ดาร์ก ครับ
An enemy has been defeated.
โหตาย ว่ะโทษทีโทษที
You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แก๊กดึงเข้าป้อมหน่อยแก๊ก หาจังหวะดึงเข้าป้อมหน่อยเขาไม่มีคีปเนี่ยมันกลับมาแล้ว ระวังนะเพื่อนนะ
โอ้โห ผมพยายามอยู่พี่
สวยครับ
An enemy has been
สวยครับแก๊กสวยแวนการ์ด มาดิบัสเล่นกันดีกว่าเพื่อน เล่นกันดีกว่าเพื่อนนายจะหนีเราไปไหนเพื่อนมาเล่นกันเพื่อน เล่นก่อนเพื่อนมาดิมาดิ ไปไหนเพื่อนมาดิเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเรา
กูดาวแล้วเพื่อน ไม่ต้องให้กลับบ้าน
You have defeated an enemy.
เฮ้ยเขาดันดันดัน
Your tower has been destroyed.
หลังเข้าไว้ทิศ เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยมาช่วยหน่อย
Enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
สวย ดันเลยดันเลยจบเลยจบเลยจบได้จบได้สี่คนเราก็ชนะได้ใจเย็น
สวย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 พี่สวย ได้
รอสักครู่รอสักครู่
สำหรับ
มามามาเข้าแล้วเพื่อน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไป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 ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ตัวนั่ง
เออนั่นแหละ
Has destroyed a
สวยสวยไปไปตีป้อมหลังเข้าเข้ามาทำอะไร
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตายหาหมดแล้ว เฮ้ยเจ็บแม่เขาเกิดแล้วผมมีอันตินะเขาเล่นเปล่า
ยอนไม่ออกมาช่วย
ความเชื่อของคนหมู่มาก
ยอนยอนเอ เอฟ เคครับยอนมันออกไปแล้ว
หาใช่ความจริงเสมอไป
ฮะ
ยอนมันออก
ยอนนะ
อ่าใช่ใช่ยอนมัน เอ เอฟเค
ยอนนะ เฮ้ยไม่ออกมาช่วยหรอกเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเพียบภาพไปหมด
You have been defeated.
เฮ้ยให้ได้อะถึงจะมีโอกาสพลิกได้
นี่นี่มาแล้ว
ถ้าชนะไปนี่เอ้ยแจ็คสวย สวย
An enemy has been defeated.
แจ็คโคตรเฟี้ยว
ไอ้สัตว์รำคาญเว้ย
ไปไปกดแล้วครับกดแล้ว
Ultimate.
แม้จะเจอความล้มเหลวข้าก็
ด้วย สอง
Defeated an enemy. Onslaught.
โจมตี ได้เลย
ปิดไม้ปิดไม้อ่าปลายเทลไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมปิดดาปิดอันนี้ให้บัตเตอร์ไฟให้ เฮ้ยเขามีสองเขามีสองเขามีสอง
พี่ผมเลยเฮ้ยเขามีเดียวสองตัว มีสองพี่มีสองแล้วเล่นมันยากแน่นอน
บ้าน
บัตรไปนู่นแล้วนะ
เราก็มีสาม
Double kill.
โหดเกิน
ไป ตรงนี้แหละ
เวลามา
คีบเราสูงแล้ว
มึงเห็น มึงเห็นตารางตะเวนย้อนตาตาหนึ่งตาสอง
เฮ้ยเขาจะเล่นนะน่ะเขาจะเล่นนะน่ะเขาเอาแหวนเสียนติพลาดแล้วเฮ้ยพลาดแล้วปิ๊กมาเลย
โยน อุ้ย
ไหวสวยแขน รับรับให้รับรับให้
You have defeated an enemy.
เฮ้ยรอเลี้ยว รอเลี้ยวไปข้างหลัง
พี่นุ ช่วยพี่
ยอม
Victory!
ใช้ได้ครับ อย่างตึงอย่างตึงข้างเรา โอ้ยอนแม่งออก เอ เอฟ เค ยอนด้วย ทุกคน ขอเป็นภาระ ยอนแม่งออกเฉยเก่งจัด ข้างเราเก่งทุกคนครับ ยอนไม่น่าออกเลยมึง เอ เอฟ เค เหรอ ทีหลังอย่าทำนะ ถ้าติดธุระก็อย่า เลือกตำแหน่งก่อกวนเขาด้วยไอ้หอย แล้วก็นี่ คุณ เอ เอฟ เค โยนเกม ก่อกวนเพื่อนเหนื่อย มีธุระก็ห้ามเข้ามาเล่นนะครับ คลิปนี้ดูได้ในช่องผมนะ แอท เค เค ทาวน์ จุดเจ็ด นะครับ สวัสดีครับทุกคน แก๊กเล่นดีนะ